แกะกล่องพรีวิวกับเจ้าตัว iQOO Z9X 5G ครับ เป็นมือถือที่พีอยากได้จริงครับ วันนี้พีจึงสั่งซื้อมากับราคาที่พีซื้อมา 6,500 บาทครับ พีจะขอแนบลิงก์ที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้นะครับ เป็นของ Official เครื่องศูนย์ Thai 100%ซึ่งพีก็สั่งซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบให้แหละผมในการใช้งานเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่พีอยากได้มากผม จากเดิมพีเคยใช้ยี่ห้อ Vivo อยู่แล้วผม ตัวนี้พีจึงเลือกตัว iQOO Z9X ครับ เพราะว่า ROM มันมีพื้นฐานของตัว Vivo เนาะทำนั้น ROM ของตัวนี้ถือว่ามันใช้งานได้ผม พีไปทำการลองที่ช็อปมารู้สึกว่า touch ของหน้าจอมันดีครับ มาดูว่าพีจึงสั่งซื้อมากับราคา 6,500 บาท ผมมาดูว่ามันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว iQOO Z9X 5G ผมตัวนี้ 6,500 บาท กับแรม8 จิกกับรอม 128 จิกเพิ่ม micro SD card ผมแล้วก็ CPU ตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดจริงครับ CPU Snapdragon 6 ครับผมตัวนี้ Gen 1 นะ ถือว่าเป็น CPU ที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ให้มาขนาดนี้ถือว่าสุดจริงครับ วันนี้พี่จะขอแกะกล่องแบบบ้านๆง่ายๆเนาะมาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับผมนี่ครับ นี่ ซึ่งเป็นอะไรที่พีรู้สึกว่า เฮ้ย ก็ห่อมาดีนะ อันนี้พีสั่งซื้อมาออนไลน์จริงๆนะครับผม ก็ห่อมาให้เราถือว่าสุดนะครับ แบตตัวนี้ผมสเปคก็คือแบต 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวนี้fast charge อยู่ที่ 44 วัตต์ครับ หน้าจอ 120 เฮิรตซ์ Full HD Plus ครับลำโพงคู่ 2 ตัวนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ นี่ครับ มันจะมีตัว iQOO Z9 ด้วยซึ่งเป็นรุ่นพี่นะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผมที่พีสั่งซื้อมานี่ครับ ซึ่งดีไซน์กล่องบอกเลยว่าเฮ้ยกล่องดีไซน์สวยงามมากอะ ถือว่ากล่องเป็นดีไซน์ที่ลงตัวครับ อันนี้ครั้งแรกของพีในการสัมผัสตัวกล่องครับแรม8จิกบวกนะครับผมตัว ROM ก็คือ 128จิกก็คือตัวนี้นะครับ กับ ROM เนาะนี่สเปคต่างๆครับก็เป็นเครื่องศูนย์ Thai ผมตัวนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้เครื่องเพราะผมวางจาก Mithai เลยนะครับ ซึ่งพีก็สั่งซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบให้นั่นแหละ นี่ ถือว่าเป็นสเปคที่คุ้มมากครับ 6,500 บาทครับรองรับคลื่น 5G ด้วยผม พี่จะขอผมทำการแกะเลยนะครับ นี่ให้ดูครับ แกะให้ดู ซึ่งพีเป็นคนแบบ ดูแลของดีอยู่แล้วแหละ ซึ่งแบบเฮ้ยมันแบบ ชอบอะเอาตรงๆนะนี่ครับ เราแกะแบบนี้ได้เลยจากนั้นผมเราก็ทำการเอากล่องอะไรครับผมนี่ครับเอากล่องง่ายๆครับ โอ้มาดูว่าเป็นไงบ้างครับ ซึ่งพีก็สัมผัสสีนี้เป็นครั้งแรกครับ พีสั่งซื้อมาเป็นสีเขียวออกขาวๆเนาะ ซึ่งเป็นสีที่ออกแนวธรรมชาติครับ ซึ่งพีไปช็อปพีก็สัมผัสแค่สีดำครับคือสีเขียวนี้ครั้งแรกของพีเลยผมดูว่าเป็นไงบ้างเนาะ เนี่ย โหเฮ้ยน้ำหนักมันกำลังพอดีมากครับผมของตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงนะ มันเป็นดีไซน์ที่แบบ เฮ้ยน้ำหนักกำลังมันเหมาะมือมากอะ่ะ มันเป็น gaming phone อย่างสบายนะเอาตรงนะ iQOO เนี่ย มันทำมาเพื่อ gaming phone ครับ นี่ครับ แกะให้ดู โคตรว้าวเลย คือบอกเลยว่าพีไม่อวยครับ พูดในฐานะที่พีสัมผัส feeling ของฝาหลังครั้งแรก บอกเลยว่าโคตรของโคตรสวย ฝาหลังในการเก็บ detail ออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับ ป้าออกแบบฝาหลังสวยจริง ดูครับว่า detail ในการออกแบบครับ โห พี่แกออกแบบฝาหลังสุดมาก โห iQOO Z9x 5G อ่ะ ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวครับ ในการใช้แสงและเงาอันนี้พีซื้อมาเองรีวิวเองด้วยแบบจริง ๆ ของพีเลยครับ คือดีไซน์ของการใช้โมดูลกล้องตัดกับตัวเครื่องครับ บอกเลยว่ามันสวยจริง เพื่อนๆลองคอมเมนต์นะครับว่ามันสวยไหมลองคอมเมนต์เลย ซึ่งบอกเลยว่าซึ่งพีสัมผัสตอนนี้อ่ะไม่ได้เวอร์นะครับ คือมันโคตรสวยครับ เป็นดีไซน์ที่เรียบง่าย แล้วก็มีสไตล์บอกเลยว่าสไตล์ตอนนี้รู้สึกว่าการจับมันจะเข้ามือและฝาหลังครับ เวลาเราสัมผัสของตัวฝาหลัง มันจะไม่เกิดรอยนิ้วมือครับ ซึ่งเป็นฝาหลังที่ออกแบบบอกเลยว่าพีโคตรประทับใจครับ คือ 10 เต็ม 10 อันนี้ให้คะแนนเลยครับว่าดีไซน์ฝาหลังคือโคตรสวย สวยจริงครับ ด้านหลังสกรีนคำว่า iQOO นะครับ ตัวนี้เลนส์50 ล้านผมตัวนี้นะครับ มี EIS นะผมกันสั่นไม่มี OIS นะครับ นี่ โอ้ body ถือว่าสวยครับ ให้มาสำหรับพีนะ รู้สึกว่า body มันสวยงามมากครับ แบต 6,000 กับความบางสพี 7.99 มิลลิเมตรก็ถือว่าให้ความบางกับแบต 6,000 มาให้ขนาดนี้ ถือว่าสุดจริงครับ สุดจริงเอา แล้วก็มีความแข็งแรง มันมีความแข็งแรงอ่ะ เวลาจับพี่รู้สึกว่า feeling มันดีครับ แล้วก็ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราครับ ตอนนี้กันน้ำผมกันฝุ่นอยู่ที่ IP64 ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้พี่เปิดเครื่องครับผม เปิดเครื่องให้ดูแล้วผมตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Ultra HD 50 ล้านนะผมตัวกล้องเนาะ มีตัวเซลฟี่ครับผมด้านหน้าอยู่ที่ 8 ล้านนะครับ แต่สพีถือว่าเพียงพอครับผมตัวนี้นะครับ Android เวอร์ชัน14 นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งเป็นอะไรที่พีโคตรชอบ คือ body มันสวยจริงนะ เอาตรงๆว่าเป็น body สีเขียวที่มันลงตัวมากครับ ชิปก็กินขาดมากครับ Snapdragon 6 Gen 1 กับกระบวนการผลิตอยู่ที่ 4 นาโนเมตรครับ พี่แกโหดมาก เอาตรงๆว่าพี่แกคือให้มาคือบอกเลยว่า work มากครับ น้ำหนัก 199 กรัมนะ ก็ถือว่าเพียงพอครับ หน้าจอ 6.72 นิ้วครับ ซึ่ง ROM ของตัว ที่เป็นแบบ ROM ของตัว iQOO นะพีเชื่อถือได้ครับ เพราะว่ามันใช้พื้นฐานของตัวที่เป็นแบบ Vivo อยู่แล้วผมดังนั้นพีไม่ได้ซีเรียสครับ กล้องหน้า 8 ล้านสพีถือว่าเพียงพอมากครับในการใช้งานครับ นี่พีชอบลวดลายของตัวนี้มากเลยอะ สวยสวยสวย คือไม่รู้จะพูดคำว่าสวยขนาดไหน เพราะว่ามันสวยจริงครับ ครับ พี่กดคำว่าเริ่มเลยนะครับ นี่เลือกภาษาไทยครับ ตัวนี้เป็น Google 100%นะผมเพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยเนาะพี่สั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้นั่นแหละครับ รู้สึกว่าหน้าจอ touch ง่ายแล้วก็หน้าจอเป็นสีสันแบบ IPS ครับ ดูแล้วก็รู้สึกว่าสบายตาครับผมตัวนี้เนาะลำโพง 1 ตัวลำโพงนะครับผม 2 ตัวอยู่บริเวณด้านบนด้วยนะครับ ก็ถือว่าสเปคให้มา ก็ถือว่าโอเคผมตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้มี gyroscope ด้วยนะครับ พี่ขอเชื่อมต่อผม Wi-Fi เลยนะครับ ซึ่งเฮ้ย touch ดีมาก โห touch ดีมากครับ เป็นมือถือที่ คือพีว้าวครับว่าทำไม touch ถึง ทำ touch ได้ดีขนาดนี้ครับ คือบอกเลยว่า touch ดีจริง ไม่อวยเลย touch ดีจริง อันนี้บอกชื่นชมว่า touch ดีครับไม่รู้ผมอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างมาก่อน set up ผมนี่พี่ก็ นี่ครับเราก็กดไปเลยครับผม นี่ครับ ต่อไป set up ครับ ในกล่องก็จะมีตัวเคสนะครับ ซึ่งเป็นเคสใสนะผมตัวนี้เนาะเราก็กดไปเลยครับผมนี่ครับ สามารถนะผมปลดล็อกด้วยการใบหน้าแล้วก็ลายนิ้วมือครับผมลายนิ้วมือแล้วก็ตั้งค่าผมพีก็ตั้งค่าเนาะนี่ครับปึ๊บรหัสพีก็เอาง่ายๆครับผม ซึ่งรหัสก็ง่ายครับ แล้วก็เราครับผมสามารถสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างนะผมซึ่งพีก็อย่าเพิ่งสแกนเนาะพีก็ใบหน้าก็ได้ผมนี่พีก็กดทัดไปเลย นี่ครับค่อยไปตั้งค่าก็ได้ผม แล้วก็มีการใช้งานแบบ 3 ปุ่ม หรือว่าเป็นท่าทางปัดขึ้นปัดลงส่วนตัวชอบแบบนี้ครับ นี่ครับ ซึ่งเป็น Funtouch OS ครับผม บอกเลยว่า UI อ่ะเฮ้ยขอบจอมีความสมดุลครับ หน้าจอถือว่าสวยนะสำหรับพีครับ ถือว่าหน้าจอโอเคมากครับ มาดูว่าผมใส่เคสเป็นไงบ้าง อุปกรณ์ในกล่องครับ ซึ่งบอกเลยว่า Netflix L1 แน่นอนครับ โหใส่เคสก็ยังสวยงามเนาะ อะไรจะเบอร์นี้ครับ คือมันจึ้งมากจริงนะ อันนี้บอกพูดตรงเลยว่าดีไซน์ของตัวเครื่องคือมันจึ้งจริงครับ คือสุดมากครับ บอกเลยว่า พี่ว่าน่าจะขายดีแน่นอนในปีนี้ เอาตรงนะ พี่ไม่อวย อันนี้พี่ซื้อมาด้วย เงินของพี่ครับผมจะดูสลิปไหม ซึ่งโอนจริงจ่ายจริง 6,500 นี่ บางทีโปรโมชั่นอาจจะมี 6,000 กว่าบาท 7,000 ถือว่าคุ้มครับผมสำหรับพีนะ พี่ชอบแบรนด์ของตัว iQOO อย่างหนึ่งครับ ก็คือให้หัวชาร์จเห็นไหมครับว่าเป็นของ vivo นี่ครับ fast charge ให้มาถึงสูงสุดคือ 44 วัตต์ พี่แกไม่ได้กักนะผมบางยี่ห้อนี้ไม่ให้หัวชาร์จมาแถมให้มาก็ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ ซึ่งไม่ได้ว่าใครนะครับผม แล้วก็สายชาร์จครับ พี่แกให้มาคือเป็นแบบแนวแบบ Type A to Type C นะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งพีชอบของตัว ROM ของตัว iQOO ครับ มันจะมีการ support ของตัว ROM ได้ง่ายครับ เราสามารถใช้กับตัวที่เป็น third party เช่นหัวชาร์จที่พีใช้ประจำพีไม่บอกยี่ห้ออะไรหรอก แต่พีก็ใช้ประจำครับ ก็มันก็ third party มันก็ชาร์จขึ้น fast charge ง่ายอะตัวนี้เนาะ นี่ครับ นี่ครับ ช่องใส่ซิมครับผม2ซิม เราสามารถดัดแปลงซิมหนึ่งนะผมตัวนี้เลือกเอาว่าซิม 2 จะเป็นตัวที่เป็นแบบว่าเป็น micro SD card หรือว่าเป็นตัวซิมคล้ายๆไฮบริดซิมนั่นแหละเนาะเขาเรียกง่ายๆกัน นี่ ซึ่งในการเก็บอุปกรณ์ก็เก็บง่ายๆครับผมเข็มจิ้มซิมอย่างเงี้ยเราก็เก็บนะครับซึ่งอุปกรณ์ส่วนมากพี่ก็ใช้ของ third party มันก็ง่ายครับ แล้วมันก็ support ให้ด้วยกันให้ด้วยตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากครับ หน้าจอครับผมให้ดูกันปึ๊บพี่ก็ปลดล็อกเนาะนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่า UI อันนี้คือ default นะ มันจะมีตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาให้เราอัตโนมัตินะผมตัวนี้เนาะนี่ครับ ในการตั้งค่าครับผมตัวนี้ก็จะมี NFC ครับผมแล้วก็ปล่อย hotspot ได้นะผมนี่ครับ มีฟังก์ชันต่างๆให้เราครบเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ตั้งค่าเพิ่มได้ผมถ้าเราอยากเพิ่มอะไรเนาะครับตั้งค่าได้ แล้วก็ผมนี่ครับใบประกันก็มีครับผม แล้วก็คนโทรศัพท์เราก็สามารถคัดลอกข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเดิมของเราได้เนาะนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ผมอัปเดตนะผมพีอัปเดตเป็นเวอร์ชันผมตัวนี้นะครับนี่ครับพีขอเชื่อมต่อ จริงๆอ่ะเมื่อกี้พีกรอกรหัส Wi-Fi ผิดนะครับ เดี๋ยวพีขอกรอกรหัส Wi-Fi ใหม่ก่อนนะนี่ครับครับครับเชื่อมต่อผมบันทึกแล้ว เมื่อกี้ครับผมนี่ครับรับ IP เรียบร้อยแล้วผมในการเชื่อมต่อเรียบร้อยผมตัวนี้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ซึ่งเสียงและการสั่นครับ แล้วก็ปรับผมตัวเสียงได้ผมแล้วแต่เราจะปรับเนาะนี่ครับ มีการสั่นนะผม แล้วก็แตะหน้าจอ แบตถือว่าอึดครับสพีพีรู้สึกว่าแบตของตัวนี้คือมันโอเคมากครับนี่ซึ่งพีเคยสัมผัสตัว iQOO เวอร์ชันก่อนมาแบตในการจัดสรรสเปคของเครื่องถือว่าใช้ได้ครับนี่แอปนี่ครับการแสดงผลแล้วก็ปรับ refresh ของหน้าจอครับ เราก็ปรับเป็นตัว 120 เฮิร์ตซ์แล้วผม ซึ่งพีปรับเป็นสูงสุดแน่นอนครับนี่ครับมีคือมันเป็นหน้าจอที่สบายตาผมตัวนี้เนาะจะเน้นมาทางหน้าจอที่สบายตา เกี่ยวโทรศัพท์ของฉันนี่ครับเป็น Android 14ครับผม Snapdragon 6 Gen 1ครับแรม8 จิกบวกเพิ่มอีก8 จิกกับ ROM 128เนาะตัวนี้เนาะนี่ครับก็ให้ดูเนาะสดๆเลย แล้วก็มี Ultra Game Mode ครับ ซึ่งในการจัดการตัวเกมของตัว iQOO มันก็ทำงานดีครับ แล้วก็มีมอเตอร์ในการสั่นนะผมเป็น4มิติสำหรับตัวเกมด้วย ถือว่าให้มาพี่แกสุดจริงครับ บอกเลยว่า CPU ตัวนี้เล่นเกมได้อย่างสบายหายห่วงครับแอปพลิเคชันครับผมนี่ครับในการโคลนแอปเราก็สามารถโคลนแอปได้เยอะอยู่นะผม Netflix Lazada Facebook ก็สามารถโคลนแอปได้ ถือว่าในการโคลนแอปได้เยอะนะครับผมอันนี้ขอชื่นชมจริงเลยว่าโคลนแอปได้เยอะครับผมนี่ครับมีบลูทูธมีต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายผมนี่ฟังก์ชันต่างๆครับ ซึ่งก็มีฟังก์ชันเยอะแยะมีปุ่มนำทาง มี Multi Turbo ครับผมในการใช้ AI ในการประมวลผลนะครับ ของ CPU GPU ผมตัวนี้เนาะ แล้วก็การนำทางครับ นี่ครับ ก็ถือว่าหน้าจอ touch ดีครับ แล้วสีสันของหน้าจอรู้สึกว่ามันสพีนะประทับใจครับ เรื่อง body เรื่องหน้าจอ มาดูว่าผมเรื่องกล้องเป็นไงบ้างนะครับตัวกล้องครับ ซึ่ง vivo ครับผมก็สำหรับ iQOO อ่ะก็ได้ดีกรีมาจาก vivo อยู่แล้วนั้น กล้องไม่ได้แพ้ใครอยู่แล้วครับผมตัวนี้อันนี้ พี่ขอยืนยันว่ากล้องของผมสุดยอดจริงนี่ครับ ก็คือพีไปสัมผัสที่ช็อปมา พี่เลยสั่งซื้อครับแค่นั้น คือรู้สึกว่ากล้อง detail ในการเก็บดูครับ 50 ล้าน คือพี่แกมาทำมาดีจริงครับ แล้วการถ่ายการกดคือทำ50 ล้านมาขนาดนี้ ผมว่าขายดีแน่นอนครับ ตัวนี้ 6,500 ถือว่าสุดยอดมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า ตัวกล้องประมวลผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เฮ้ย มันดีมากเลยอ่ะ ตัวกล้องอ่ะ ถ่ายได้ 4K ด้วยนะผม 4K 30 เฟรม โห ถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรมครับ สวัสดีครับ PrePlay ทดสอบในการถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรม สุดยอดมากผม iQOO Z9X ผมถ่าย 4K ได้ เฮ้ย โอเคมากเลยอ่ะ ถ่าย 4K ได้ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับ ยอมรับไปเลยครับ ดูเสียงครับ
สวัสดีครับ พีเพทดสอบในการถ่ายวิดีโอ 4K 30 เฟรม
มีการสั่นที่ ES นะ เฮ้ย ถือว่าการสั่นดีนะ
สุดยอดมากครับผม iQOO Z9X ผมถ่าย 4K ได้
ลำโพง 2 ตัวผมตัวนี้
เฮ้ย โอเคมากเลยอ่ะ ถ่าย 4K
ถือว่าลำโพงเสียงดีนะ แล้วก็ไมโครโฟนในการดูดเสียงถือว่าใช้ได้ อันนี้ไม่อวยผม ถ้ามันไม่ดีบอกไม่ดีครับ เราซื้อมาเองรีวิวเองครับ เห็นว่าอันนี้ให้ดูสดๆเลย แบบไม่ตัดต่อครับ ดูครับว่าอันนี้พี่อ่ะจริงใจอยู่แล้วแหละ นี่ครับ เห็นว่าในการเก็บ detail ของภาพทำ bokeh หน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ skin tone ของสี มันดูดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันดูดีจริง นี่ครับ คือเก็บ detail ของภาพมาขนาดนี้ เฮ้ย CPU ดีชิปดีกล้องดี body สวยอ่ะ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าครบแน่นอนครับ work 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 มาดูผมพี่จะขอถ่ายภาพบุคคลด้านหลังนะครับผม ซึ่งพี่จะขอถ่ายพี่ก่อนนะครับ นี่ครับ พี่ขอถ่ายเลยนะครับผม นี่ มาดูก่อนว่าถ่ายตัวเองได้ไหม เดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับ อันนี้พี่ถ่ายตัวเองอยู่นะครับผม ให้ดูเลยมาดูครับผมว่ากล้องหลังมันจะทำ bokeh เป็นไงบ้างเนาะในการประมวลผล AI นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอด โอ้ อันนี้คือแบบไม่อวยเลยผมว่า มันเป็นมือถือที่แบบถ่ายแล้วหน้าในการปรับ beauty และการทำ bokeh ถือว่าดีกล้อง 8 ล้านไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานได้โอเคมากครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าใช้งานกล้องหลังในการทำ bokeh ถือว่าดีครับ มาดูกล้องหน้าผม กล้องหน้า vivo ทำกล้องหน้าดีมาก คือพีไปลองที่ช็อปมาแล้วแหละหาแสงไม่เยอะนั้นยังทำได้ดีขนาดนี้ นี่ครับให้ดูเลย ดูครับ โอ้โหกล้องหน้าดีมากครับ ให้ดูเลย ใกล้ๆครับ บอกเลยว่า work มาก สุดยอดครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับการใช้งานฟังก์ชันของตัวกล้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปรอชมรีวิวเต็มๆนะผมในการฟังเพลงนะว่าเป็นไงบ้างเนาะอันนี้บางทีครับผมพี่จะขอเข้าให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างเนาะขอฟังเพลงเลยนะครับ Android 14 ตัวนี้ก็ถือ touch ดีนะสำหรับพีถือว่า touch ให้มาดีนะผมพีขอฟังเพลงที่พีฟังประจำแหละแล้วก็จะมีโฆษณาเด้งแน่นอนครับผม
เหล่านักช็อปโปรดฟังทางนี้
เพราะว่าพียังไม่ล็อกอินตัว Google เนาะ
Shopee รวมสินค้าสุดพิเศษไว้แล้วที่ Shopee Trend Hit รวมไอเทมดัง
นี่ครับ
Even when you feel low, you can still go.
ลำโพง 2 ตัวสามารถปรับเสียงได้สูงสุดคือ 300%ผม พี่ขอเอาไมค์ผมไว้บริเวณด้านบนเนาะ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
สำหรับพีนะ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ง่ายครับผมแล้วก็ลำโพง 2 ตัวถือว่าเสียงขับออกมาได้อย่างหายห่วงแน่นอนครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าตรงเลยว่ามันใช้งานได้ดี แล้วก็ตอนนี้ผม ROM ของตัว iQOO ถือว่าไว้ใจได้ครับผมมีความเสถียรแน่นอนในการใช้งานเนาะรอชมรีวิวเต็มครับ วันนี้พีแกะกล่องพรีวิวให้ดูกับตัวนี้บอกเลยว่า เป็นมือถือที่พีสั่งซื้อมาเอง แล้วก็รีวิวเอง ที่คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับพีครับสำหรับใครต้องการ ROM ดีๆ แล้วใช้งานเล่นเกม ฟังเพลง ครบจบแน่นอนผมตัวนี้ในการใช้งานเนาะแล้วก็ผมในการแบ่งหน้าจอครับ จะมี multi window ในการแบ่งก็ได้ผม ซึ่งมันจะเบ้าขึ้นมานี่ครับแบบนี้หรือว่าเราจะสามารถแบ่งเป็นตัวนี้ผม ซึ่ง ROM เห็นไหมว่า ROM มันมีความ smooth มากครับพี่ผมจะทำการแบ่ง ซึ่งในการแบ่งผมเราเชื่อมต่อผ่านแอปต่างๆ ได้อย่างสบายครับ เช่นพี่ดู YouTube เนาะนี่ครับพี่จะเข้าฟังก์ชันในการดูอะไรดีนี่ครับ โน้ตครับนี่ครับก็ใช้โน้ตครับผมตัวนี้เห็นไหมว่า ในการแบ่งหน้าจอครับ มันรู้สึกว่ามันมีความ smooth ของตัวเครื่องได้ลงตัวจริงครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่พียังมอบให้ว่ามันยังคุ้มค่าคุ้มราคาของผมในปีนี้เนาะสพีขอจบในการที่แกะกล่องพรีวิวถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยผมส่วนนี้พีเพขอจบคลิปผมเดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์ที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมส่วนนี้ขอบคุณครับ